ในการทำให้คนวิ่งไล่ตามคุณ มันคือเทคนิคของการเลี้ยงจิตครับ เลี้ยงยังไงครับเลี้ยงจิต มันคือวิธีการทำให้คนเลือกที่จะซื่อสัตย์กับเราครับ เชื่องเหมือนน้องหมาน้องแมวนะครับในวิธีการคือการที่คุณไม่ลากอดีตขึ้นมาทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน จะทำให้คู่รักมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานมากขึ้น การเลี้ยงจิตคือการไม่เอาอดีตขึ้นมาทำลาย หรือเอาอดีตขึ้นมาทะเลาะกันอีก เรื่องที่คนส่วนใหญ่เวลามีปัญหาความรักความสัมพันธ์เขาจะทะเลาะกันมีไม่กี่เรื่องครับ เรื่องแฟนเก่า ทำไมคุณยังเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าของคุณ ทำไมคุณไม่ลบมันออกไป อีนั่นมันสำคัญขนาดไหนนะเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวปากแตกกันบ้างนะครับ คุณไปกดหัวใจของมันทำไมนะครับ หรือมันยังมากดไลค์คุณอยู่เลยนะ ฉันบล็อกมันไปแล้วนี่นะครับ คุณไปกดมันหรือเปล่า เอาละเว้ยนะครับ เดี๋ยวครับนะ ไม่นานครับ หรือเอาอดีตที่ผิดพลาด ซื้อหวยอีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วยังไม่เข็ดเหรอไอ้ต่างๆพวกนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าความผิดใดๆก็ตามแต่ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เอาขึ้นมาเอาขึ้นมารีไซเคิลใหม่ แล้วก็ทะเลาะกันอีก หรืออดีตที่เคยทำให้เจ็บใจ เช่น สมัยตอนที่จีบกันช่วงนั้นนะครับ ผ่านมา สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงจีบกันตอนนั้น เขาเป็นคนเจ้าชู้มากเลย ซึ่งตอนนี้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้วนะ มันผ่านมาแล้วนะ แต่เราจะเอาอดีตตอนนั้น ตอนนั้นฉันยังจำได้เลยที่คุณแอบนอกใจฉัน แม้ว่าตอนนั้นยังไม่แต่งงานก็ตามนะ ฉันยังจำได้คุณแอบนอกใจฉัน คุณแอบไปเที่ยวกับเพื่อน คุณนี่มันนิสัยแบบนี้ประจำเลย ไม่เคยน่าไว้วางใจ ผ่านมาสิบปีแล้วนะ นะสิบเจ็ดปีแล้วนะ แต่ยังพูดคำนี้ คุณนี่มันขี้โกหกตลอดเลยนะครับ ไม่น่าไว้วางใจ ผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว แต่ยังเอาเรื่องเหล่านั้นครับ ขึ้นมารีไซเคิลใหม่ ซึ่งหากเราเป็นคนชอบขุดคุยอดีต จะทำให้แฟนรู้สึกอยากปกปิดหรือมีความลับกับเรามากขึ้น เพราะไม่อยากโดนตอกย้ำรวมถึงการทะเลาะเรื่องเดิมๆ เท่าคือเท่ากับคุณส่งเสริมให้เขาอยากโกหกมากขึ้น เพราะคนมันขี้เกียจทะเลาะนะครับอ่ะเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องจำไว้ครับ ทุกๆวันคุณต้องเพิ่มคะแนนความรู้สึกดีๆกับเขา ไม่ใช่ทุกๆวันเพิ่มคะแนนความรู้สึกแย่ๆให้กับเขา คนละเรื่องเลยนะครับ ก็บอกว่าความรักเนี่ยนะครับ มันเริ่มจากหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยคือรักมากนะครับ แต่พอคุณไปเพิ่มความรู้สึกเครียดนะครับขุดคุยแต่เรื่องอดีตนะครับ มันก็เหลือเก้าสิบเก้านะครับเก้าสิบ ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับแล้วก็สิบ จนวันหนึ่งครับคุณมานั่งสงสัยครับ ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ตามครับ คุณมานั่งสงสัยเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ตามวะทำไมความรักของมันลดลง เป็นเพราะคุณเป็นคนไปลดวันละแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มคุณค่อยๆลดมันลงมาครับ แต่การเลี้ยงจิตคืออะไรครับมันคือเหมือนกับคุณเลี้ยงลูกฟุตบอล นะครับเริ่มจากหนึ่งร้อยใช่ไหม นะครับ คุณค่อยๆเพิ่ม ความรู้สึกดีๆในในแต่ละวันมากขึ้นครับเป็นร้อยหนึ่งครับ นะครับเป็นร้อยสิบนะครับร้อยยี่ครับ นะครับ ร้อยสามครับ ร้อยเจ็ดสิบครับ สองร้อยครับ สองร้อยห้าสิบครับสามร้อยครับ ห้าร้อยครับ หนึ่งพันครับ คำถามคือความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้คุณกำลังเพิ่มร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าขึ้นบนหรือวันนี้คุณกำลังลด ให้มันเหลืออยู่แค่จากร้อยเหลือเก้าสิบเก้า แปดสิบ เจ็ดสิบ นะครับ มันเหมือนกับการเลี้ยงลูกฟุตบอลครับ อ่ะ อันนี้คือประตู ฝั่งเขาครับ นะครับอันนี้ประตูฝั่งเราครับ อันนี้เริ่มเล่นครับ หนึ่งร้อยครับ คุณจะเลี้ยงลูกฟุตบอลนะครับเพื่อให้มันเพิ่มครับนะหนึ่งร้อย สองร้อยเนี่ยห้าร้อยนะครับ เพื่อให้มันถึงเส้นชัยครับให้คนคลั่งรักหรือคุณจะเลี้ยงลูกฟุตบอลกลับมาเข้าประตูตัวเองครับ และมานั่งสงสัยว่าทำไมเราถึงแพ้ครับ ยิงลูกฟุตบอล ใส่ประตูของตัวเองแล้วนั่งสงสัยเฮ้ยทำไม เราถึงแพ้ทำไมมันไม่วิ่งไล่ตามมาชิงลูกฟุตบอลของเราวะ ก็เรายิงเข้าประตูตัวเองมันจะมันจะไล่ตามเราทำไมนะครับ เห็นไหมครับทุกวันคุณมีหน้าที่เพิ่ม ความรู้สึกดีๆ คุณไม่มีหน้าที่ไปเพิ่มความรู้สึกแย่ๆครับทุกคนเริ่มจากหนึ่งร้อยหมดครับ แต่อยู่ที่วันนี้ คุณเลี้ยงจิตเขาไปทางไหนครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่า ความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าเออพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ่อทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี สองพันสิบ เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นเออคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่าห้าร้อยประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า ห้าพัน ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ นิวเคลียส accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย สี่พันเก้าร้อย บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ ไลน์ แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับ มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ เพราะชุดคำพูดทั้ง ห้าร้อย ประโยคนี้ มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับ คือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆ นั่นเองครับ ใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง สิบ ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ